ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการนะครับ เทปูนนะครับ ก็เป็นปูนทรายครับก็เป็นปูนปอดแลนะครับ เป็นปูนแดงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเทนะครับ ทุกความสูงที่ 50 เซนนะครับ ก็จะเท1ชั้นนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ กำแพงหินนะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นกำแพงที่แข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ความแข็งแรงนี่ 100% นะครับ ก็ความสูงของกำแพงครับ ตัวนี้ก็ที่ทำอยู่ตัวนี้นะครับ รวมรากฐานก็อยู่ประมาณ 12 เมตรกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ รากฐานขึ้นมานะครับ ถ้าท่านใดที่ได้ติดตามชมนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับของวันที่ 25 เดือน 9 68 นะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมครับเผื่อท่านใดที่ สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ช่างหนูพัทยาครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างหนูพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างหนูพัทยานะครับ นึกถึงช่างฝีมือดีๆก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างหนูพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความสวยงามความแข็งแรง 100% นะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ